นี่เอา Vios Gen สามมาลอง หลายคนบอกว่าเอาแคทออกแล้วไฟชอบโชว์ ไปทำมาแล้วไฟโชว์ทำยังไงแก้ได้ไหม คันนี้ก็เลยเอาออกมาลองให้ดู เอาคันนี้ก็เอาแคทออกเหมือนกันใส่แทนแคทของทางร้าน บางคนก็บอกเอาแคทออกแล้วรอบอืดไหมรอบต้นอืดไหม เป็นยังไง กลัวไฟโชว์กลัวรถอืดรถเหม็น อันนี้เดี๋ยวมาลองให้ดู คันนี้ก็ก่อนจะ remap ก็อันนี้รถเดิมๆ จี สาม จุดตายของตระกูล หนึ่ง เอ็น แซด ล้อรอบช่วงออกตัว เดี๋ยวดูคันนี้เอาแคทออก ใส่ยุทธแทนแคทของทางร้านเพียวๆ รถเดิมๆ แก้ได้